หิมะเริ่มตกแฮงแล้วจ้าพี่น้องจ้า ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้อง หน้าหนาวหน้าหิมะก็ต้องไปเฮ็ดงาน
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า สาวอีสานพาแซ่บถ่ายบรรยากาศ ร้านอาหารไทยจ้า ร้านอาหารที่สาวอีสานเฮ็ดงานอยู่จ้าพี่น้อง ช่วงล็อกดาวน์พี่น้องเงียบจ้า ร้านเคยมีแขกมานั่งเต็มทุกมื้อ กะเขานั่งบ่ได้ละจ้าแต่สาวอีสานก็ยังโชคดีจ้าพี่น้อง ยังได้เฮ็ดงาน ทางร้านก็ยัง รับ บริการ โทรมาสั่งจ้าแล้วก็มารับจ้าก็ยังได้ทำงานอยู่จ้าพี่น้องจ้า เงียบเหงาจ้า สาวอีสานถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้าในร้านจ้าพี่น้องจ้า จ้านี่ก็จะเป็นพะแนงจ้าที่ลูกค้าโทรมาสั่งพะแนงอันนี้เป็นผัดหมี่ นี่ก็พะแนงเนื้อค่ะพี่น้องที่เตรียมไว้นะจ้า ด้านนี้ก็จะเป็นกล่องภาชนะที่เราจะเตรียมไว้จ้ะ ทำเสร็จเราก็มาแพ็คลงเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะจ้าจะเป็น ข้าวจ้ะแพ็คข้าวลงกล่องค่ะพี่น้อง จ้ะ ข้าวเราก็หุงใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะพี่น้อง แพ็คลงกล่อง ส่วนด้านนี้นะจ้าเป็นปอเปี๊ยะที่ลูกค้าสั่งพี่น้องจ้าปอเปี๊ยะก็เฮ็ดใหม่ๆทอดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ ไปจ้าเพื่อนๆจ้าสาวอีสานไปเฮ็ดงานจ้ะ หิมะตก จ้า ไปเลยค่ะ ไปจ้าเพื่อนๆสาวอีสานย่างไปเฮ็ดงานจ้า ประมาณ10 นาทีจ้าพี่น้องจ้า
Komm unter meine Schirm, du bist hier ganz weiß. <laughs> Gut.
หมวกสองซ้อนพี่น้อง หิมะตก ตกใส่คริสต์มาสพอดีพี่น้องจ๋า หมวกสองซ้อน <laughs> เครื่องพี่น้อง ตึกเหลืองๆบ้านพักคนชราเด้อจ้ะ สาวอีสานเคยมาเฮ็ดมื้อหนึ่งพี่น้อง
Oh, du bist ganz weiß, Liebchen.
เฮ็ด <laughs> บ่ได้ เฮ็ดได้มื้อเดียวลาออกเลยพี่น้องจ๋า อุ้ยหิมะตกแฮงแล้วพี่น้อง เบิ่งรถ รถก็ขาว <laughs>
Hallo.
ฮัลโหล อุ้ยหนาวพี่น้อง
Hi.
หิมะเริ่มตกแฮงแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้อง หน้าหนาวหน้าหิมะก็ต้องไปเฮ็ดงาน สาวอีสานมีฮ่มอยู่เด้อจ้ะ <laughs> สามีสิกางให้พู้นน่ะ แต่ว่าสาวอีสานจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่ง <laughs> โอ๊ย
Du bist wie Schneemann.
จ้ะ Ich bin wie Schneemann นะ
Ja, Schneemann.
อีกประมาณ 300-400 เมตรก็ถึงหม้องเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ๋า จ้าเมืองที่สาวอีสานอยู่จ้า ย่างผ่านตรงนี้ประจำจ้าพี่น้องจ้ากำแพงงามๆจ้า จ้าเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นสนามฟุตบอลจ้ะ สาวอีสานก็จะย่างผ่านทางนี่แหละจ้าประจำ นั่นจ้ะ เห็นหลังคา สีน้ำตาลนั่นจ้ะ สีขาวสีน้ำตาลจ้ะหม่องสาวอีสานเฮ็ดงานร้านอาหารที่สาวอีสานเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานมีเวลากะถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้าเนาะ สาวอีสานเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารจ้า ร้านอาหารเปิดนั่งบ่ได้เนาะจ้าล็อกดาวน์ กะ บริการสั่งรับ ส่งจ้ะ หิมะเต็มเลยค่ะด้านใน ไปจ้าสาวอีสานจะเข้าไปในหม่องเฮ็ดงานนะพี่น้องจ้า สามีเพิ่นก็ย่างออกกำลังกายนำจ้า สาวอีสานเข้าไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง จ้ะ สาวอีสานเฮ็ดงาน จะเข้าไปด้านในจ้าพี่น้องจ้า เอาละจ้าขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ติดตามสาวอีสานพาแซ่บอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย